เทพธิดาโพสพ ตอนที่หนึ่ง ข้าวเปล่ากับหัวใจบริสุทธิ์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ชายป่าในหมู่บ้านเล็กๆ สามีเป็นพรานล่าสัตว์ ภรรยามีดวงตาฝ้าฟาง และทั้งคู่มีลูกสาวเพียงคนเดียว ชื่อว่าโพสพ โพสพเติบโตมาอย่างเรียบง่าย แต่ชีวิตของเธอกลับพลิกผัน เมื่อพ่อของเธอประสบอุบัติเหตุขณะออกล่าสัตว์ นับแต่นั้นเขากลายเป็นผู้ป่วยอัมพาตติดเตียง ส่วนแม่ของเธอก็ล้มป่วยด้วยโรคภัยและมองเห็นเพียงลางเลือน โพสพวัยสาวจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อดูแลพ่อแม่ ทั้งหุงหาอาหาร หาเก็บของป่า และดูแลบ้านเพียงลำพัง ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาและการดูแคลนจากเพื่อนบ้าน วันหนึ่ง มีพระธุดงค์ผู้มีเมตตาและฤทธิบารมี ปักกลดอยู่ท้ายหมู่บ้าน ใครได้ใส่บาตรท่านก็มักได้สมหวัง เจ็บป่วยหาย สุขภาพดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนแห่กันมาใส่บาตรด้วยเสื้อผ้างดงาม และอาหารแสนประณีต โพสพอยากใส่บาตรเช่นกัน แต่เธอไม่มีอะไรนอกจากข้าวเปล่าห่อใบตอง เสื้อผ้าก็ขาดวิ่นเก่าโทรม และที่เลวร้ายกว่านั้น ชาวบ้านบางคนกลับเยาะเย้ยเธอ ข้าวแบบนั้นอย่าเอาไปใส่เลย เสียของเปล่าๆ โพสพเจ็บปวด เศร้าหมอง และตัดสินใจไม่ไป เธอนั่งนิ่ง กอดห่อข้าวไว้ รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะถวายสิ่งใดแก่พระ ใช่ ฉันมันคนจน ฉันมันไม่มีบุญ ฉันมันไม่สมควร ในเช้าวันสุดท้าย ก่อนพระธุดงค์จะจากหมู่บ้าน พระภิกษุรูปนั้นหยุดยืนอยู่หน้าบ้านของเธอ ไม่ใช่ใครเรียก แต่ท่านเลือกยืนอยู่ตรงนั้นเอง โพสพนั่งลังเล นับนิ้วมือตัวเอง หนึ่ง ไปใส่บาตร สอง ไม่ไป สาม ไป สี่ ไม่ไป จนจบที่สิบ ไม่ไป เธอกำลังจะยอมแพ้ แต่ทันใดนั้น มือที่อบอุ่นสองข้าง วางลงบนบ่าของเธอเบาๆ เป็นมือของพ่อและแม่ แม้เจ็บป่วย แต่ยังพยายามยกมือของตนมา ยื่นนิ้วเพิ่มเข้ามาอีกคนละหนึ่งนิ้ว รวมแล้วกลายเป็นสิบสองนิ้ว พร้อมกับเสียงที่กล่าวอย่างมั่นคง และเปี่ยมรัก ไปเถอะลูก ไปเถอะ ไปเถอะนะ ลูก แม่เชื่อในหัวใจของลูก พ่อเชื่อในความดีของลูก โพสพลุกขึ้นช้าๆ เช็ดน้ำตา และเดินออกไป ด้วยข้าวเปล่าที่ธรรมดา แต่เต็มเปี่ยมไว้ด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ พระภิกษุผู้เมตตาเงยหน้าขึ้น ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนกล่าวกับเธอว่า สีกาเอ๋ย อาตมาจาริกมาเพื่อการนี้ เพื่ออนุโมทนาจิตใจอันผ่องใสของผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ข้าวเปล่าจากใจเช่นนี้ สูงค่ากว่าอาหารใดๆ อาตมาไม่อาจจะจาริกไปไหนที่แห่งใดๆ ได้อีกเลย หากยังไม่ได้อนุโมทนาอานิสงส์แห่งศรัทธาและบริบูรณ์เช่นนี้ แล้วพระภิกษุก็รับข้าว อธิษฐานจิตและเปล่งคำว่า จงสถิตเป็นธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นพรแก่ผู้หิวโหย เป็นความหวังแก่ผู้สิ้นหวัง ขอให้ความดีนี้อยู่คู่ฟ้าดิน นับแต่นั้นมา โพสพไม่ใช่หญิงยากจนธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นผู้ถือกำเนิดใหม่ในโลกแห่งธรรม ผู้ซึ่งศรัทธาแปลเปลี่ยนชีวิต และนี่คือจุดเริ่มต้นของเทพธิดาโพสพ